สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทีมงานช่างพารู้ครับจะพาเพื่อนๆมาดูกัน ซ่อมประตูนะครับ นี่ครับจากประตูเป็นลายไม้ ลายไม้ไผ่นะครับที่มาผสมผสานกับเหล็ก เป็นลวดลายอังคลุงนะครับเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งครับที่เจ้าของบ้านได้เขียนแบบไว้ อันนี้มันเกิดความผุเก่า เก่ามากแล้วครับ แต่ไม้ไผ่นี่ก็ยังอยู่อยู่ดีนะครับแต่ว่า หายไปไม่กี่แผ่นนี้ไม่ ไม่กี่ท่อนเองนะครับ นี่ครับดู แต่ไม้ไผ่นี่ก็ เมื่อทาแลกเกอร์ ทาสีเคลือบอยู่ได้นานจริงๆนะครับนี่ก็ประมาณแปดปี ตามที่ผมถาม ลูกค้าดู ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเอาไม้ไผ่ออกนะครับแล้วก็ซ่อมประตูที่บูทมันฉีก แล้วก็ทำเป็น เอาเหล็กสองคูณหนึ่งมาซอยใส่แทนครับเพราะตอนนี้ เขาเปลี่ยนเป็นฟาร์มเลี้ยงม้าเลี้ยงวัว ถ้าเราใส่ไม้ไผ่พวกวัวพวกอะไรมาชนมันก็จะหักหักพังครับตอนนี้เราก็เริ่มนะครับแกะไม้ไผ่ออก เราก็คัดเหล็กที่เหลือ เดิมๆไว้แล้วก็เชื่อมบูทที่มันฉีกครับ นี่ครับบูทประตูนี่เป็นของเก่านะครับเราเชื่อมต่อไปเลยครับเราไม่ได้ทำใหม่ นะครับวิธีการทำเราก็ประกอบประตูให้ได้รูปร่างแล้วก็เชื่อมติด แล้วก็ เชื่อมบูทให้มันเข้าที่นะครับเพื่อนแล้วก็ใช้ทรายซ้อน เจียรอยสนิมออก เหลือขอบไปเหมือนเดิม นี่ครับเพื่อน แล้วเราก็ทำการตัดใส่ลายแล้วก็ทาสี นะครับง่ายๆ แล้วตรงช่วงกลางประตูเราเว้นไว้สักเซนครึ่งก็ได้เพื่อนหรือจะสองเซนก็ได้เผื่อประตูตก ตรงนี้เราไม่ซีเรียสนะครับ เพราะประตูเป็นลายห่างอยู่แล้ว นี่ครับ ตอนนี้เราดามบนดามล่างไว้ก่อนนะครับแล้วก็เชื่อมแล้วก็ยึดขา เพื่อให้ดูรูปทรงประตู พอเราทำ เสร็จแล้วเราค่อยแกะออกนะครับอย่าไปแกะตอนที่ทำนะครับเดี๋ยวประตูตก ครับนี่ก็ เราก็ได้ใส่ลายไปแล้วนะครับเพื่อน ใส่ลายเราก็ตัด ตัดเสร็จเราก็แต้มเชื่อม เราก็ยึดน็อต แค่นั้นนะครับ แล้วด้านหลังก็จะมีการ แดบ กันน้ำไว้ไม่ให้น้ำเข้านะครับ นี่ครับ ง่ายๆก็จะออกมาลวดลายนี่ครับเพื่อน ตอนนี้ลูกค้าก็ให้ทาสีบอลไว้ก่อนเพราะสีเหลือ อนาคต ข้างหน้าว่าจะทำเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ทา เหล็กสองคูณหนึ่งเป็นสีน้ำตาล ก็แล้วแต่เขานะครับอันนี้เรา ทำตาม เขาไปก่อน เนี่ยครับเราก็ การซอยนะครับเพื่อนซอยก็ซอยตรงตามรูน็อตของเดิมนะครับที่ ที่เขาใช้ยึดไม้ไผ่นะครับ เห็นว่าน็อตที่เป็นหัวเบอร์แปดนะครับบล็อกเบอร์แปด ที่ใช้ยิงแผ่นเมทัลชีทนะครับ ก็ตั้งระหว่างช่องก็อยู่ที่ประมาณหกเซน หกเซนห้าเซนนี้ก็ได้ครับ ภายในก็ติดกรเหมือนเดิม นะครับประตูบานนี้เราซ่อมแต้มนะครับซ่อมแต้มเฉยๆแล้วก็ใส่ลาย เอามาให้เพื่อนได้ชมนะครับ ประตูนี้มี ความกว้างถึง สี่ สี่เมตรหน่อยๆนะครับเพื่อน ระยะประตูก็ประมาณอยู่ที่สองเมตรสองเมตรสิบประมาณสองเมตรสิบ สิบเปอร์เซ็นต์นี่ครับ ดังนั้นเสาประตูนี้จะต้องมีความแข็งแรงครับ บูทติดสามตัวนะครับจริงๆใช้งานสองตัวไอตัวที่สอง ที่อยู่ตรงกลางครับจะกลับด้านการคนยกประตูไปขายนะครับเพื่อน เราจะกลับด้านบูทไม่ให้คนยกประตู นี่ครับ จริงๆใช้งานสองตัวเหล็กมิลสอง มิลเหล็กมิลสองคือเหล็กกล่องสองกับหนึ่งเพื่อจะลดน้ำหนักให้เบา แล้วก็ขอบแป๊บเป็นแป๊บประปาครับประมาณมิลห้า มิลห้าหรือมิลแปดที่จำไม่ได้ครับว่ามันเป็นของเก่าเราดูว่ามันมีน้ำหนักนะครับ ก็จะทำให้ประตูไม่หนักเกินไปนะครับ อันนี้ช่างสีเราก็เริ่มทาครับทาสีก็ นะครับ ถ้าใครยังทำประตูไม่เป็นก็คือเราวัดเต็มนะครับวัดเต็ม แล้วเราก็หัก ตรงกลางออกประมาณเซนครึ่ง แล้วก็หักบูทออกแค่นั้นเราก็ขึ้นขอบประตู แล้วก็เชื่อมบูทแล้วก็ทำ ประกอบแต้มให้เป็นรูปร่างเสร็จเราก็ยกขึ้นทั้งแผงแล้วก็เชื่อม อ่าเราก็เชื่อมติดเลยครับเชื่อมติดตรงเหล็กที่เสาโผล่มาแค่นั้นเอง เราเชื่อมแน่นเสร็จเราก็ทำการแกะเหล็กที่ดามออกแล้วก็เจียแต่ง แค่นั้นเองครับ แล้วเราก็ทาสี นี่ครับ อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับเพื่อน ถ้าตรงไหนมันไม่ดีมัน มันยังไม่ตรงเราก็ทำการดัด นี่ครับคือ ไม้ที่เรารื้อออกนะครับมันก็มีผุบ้างแตกบ้าง อันนี้คือเหล็กที่เสริมเข้าไปใหม่นะครับเพื่อน เราก็ทำการเชื่อม เชื่อมเจียแต่ง อ่าแล้วก็แต่นี่จะมาขัดอีกรอบนึงนะครับเพราะว่ามันยังมีเหล็ก เก่าๆที่ยังมีสนิม ที่เราทาแล้วมีสนิมขึ้นนะครับเพื่อน แต่พรุ่งนี้ก็ทำการขัดด้วยใบทรายซ้อน แล้วก็ จะทำการพ่นสี อีกรอบหนึ่ง นี่ครับมันจะมีเป็นรอยๆคราบสนิมอยู่ นี่ครับเป็นรอยคราบสนิมแล้วก็ทำการขัด คือให้มันได้ใช้ได้สักแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เพราะมันเหล็กเก็บไว้นานจัดนะครับ นะครับถ้าเราทำก็จะมาประมาณนี้ นะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับเพื่อน